องค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรสนับสนุนประเพณีลอยกระทงขององค์การบริหารส่วนตำบล เมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมาซึ่งเป็นวันลอยกระทง นายอำนวยบัวเขียว นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร ได้เดินทางไปเป็นประธานในพิธีเปิดงานลอยกระทง ให้กับองค์การบริหารส่วนตำบลรับร่อ องค์การบริหารส่วนตำบลสลุย อำเภอท่าแซะ องค์การบริหารส่วนตำบลเขาชัยราช อำเภอปะทิว เทศกาลลอยกระทงบ้านห้วยโคลนท่ามะปริง หมู่เจ็ด ตำบลบ้านนา อำเภอเมือง และงานวันลอยกระทง สำนักสงฆ์ปรารถนาธรรมวิเวก หมู่ที่ สิบสอง ตำบลรับร่อ อำเภอท่าแซะ นายอำนวยบัวเขียว นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรกล่าวว่า การสนับสนุนและส่งเสริมวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงาม ถือเป็นภารกิจสำคัญอย่างหนึ่งขององค์การบริหารส่วนจังหวัด ซึ่งถือเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหลักในจังหวัด และขอชื่นชมองค์การบริหารส่วนตำบลทุกแห่งที่ได้สืบสานประเพณีลอยกระทง ซึ่งเป็นมรดกทางวัฒนธรรมให้ได้รับการสืบทอดถึงลูกหลานต่อไป สำหรับกิจกรรมหลักของการจัดงานประเพณีลอยกระทงขององค์การบริหารส่วนตำบลในครั้งนี้ ประกอบไปด้วยการประกวดหนูน้อยนพมาศ การประกวดกระทง การแสดงของนักเรียน และการแสดงของแม่บ้าน ซึ่งบรรยากาศภายในงานเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความสนุกสนาน
ส่งเสริมประเพณีประเพณีลอยกระทง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ณ ห้วย
งานลอยกระทงนั้นเป็นงานประเพณีตั้งแต่โบราณ ซึ่งคนไทย ซึ่งถือปฏิบัติมาถึงปัจจุบัน ซึ่งเป็นที่ยอมรับ ทางสังคมไทยแล้วก็พี่น้องประชาชน ที่อยู่ทุกจังหวัด เมื่อถึงเทศกาลก็จะมีการจัดงานขึ้น สำหรับงานครั้งนี้ ขอบคุณนะ เกิดขึ้นได้นะครับก็จากการร่วมมือจากพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะท่านทั้งหลายที่อยู่ในงานนี้
ขอเรียนกับพี่น้องว่า ในการจัดงานครั้งนี้นั้นนะครับ ใช้งบประมาณองค์การบริหารส่วนจังหวัดแต่ที่สำคัญท่านสจวิรัญชูการนะฮะได้ให้ความสำคัญกับพี่น้อง ชาวอำเภอสลุยอำเภอสองพี่น้องอำเภอใกล้เคียงนะครับที่ได้มาร่วมกันทุกๆปี โดยการนำเสนองบประมาณต่อสภาตามข้อบัญญัติประจำปีของทุกๆปีครับเพราะฉะนั้นท่าน จึง มีความตั้งใจนะครับที่จะจัดงานประเพณีเช่นนี้คู่กับตำบลนะครับหมู่บ้าน โดยมีพี่น้องประชาชนได้มาร่วมกันทุกๆปี ผมขอเรียนกับพี่น้องนะครับว่า มีนักการเมืองหรือมีสจนะครับที่เห็นความสำคัญของวัฒนธรรมประเพณีนั้นก็อยากจะฝากกับพี่น้องนะครับคู่กับประเพณีลอยกระทงไปด้วยสำหรับท่านสจวิรันชูการนะครับก็ต้องขอขอบคุณท่านสจวิรันชูการท่านเลขาทวีศักดิ์สุตนี วันนี้ นะฮะผม กราบเรียนกับพี่น้อง นะครับว่า ที่มาช้าเนี่ยเนื่องจากงานนี้ก็เป็นงานที่ที่หก ก็พยายามฮะเพราะว่างานเมื่อสักครู่นี้อยู่ที่รอยต่อจังหวัดประจวบคือเขาชัยราช ก็เนื่องจากว่าทุกๆงานเนี่ยก็ใช้งบประมาณขององค์การบริหารส่วนจังหวัด ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่เราสนับสนุน ประเพณีนะฮะวัฒนธรรม โดยเฉพาะประเพณีลอยกระทงเนี่ยเราจะจัดได้ หนึ่งอำเภอหนึ่งแห่ง